กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายท่านผู้ชมครับเชื่อหรือไม่นะครับว่าอาชีพหมอเองนั้นเองในสังคมไทยเองก็เป็นที่ยอมรับนะครับแต่วันนี้เองมีคุณหมอท่านหนึ่งครับกระโดดเข้ามาในแวดวงของการทำขายตรงอย่างเต็มตัวครับท่านเองประสบความสำเร็จมากมายวันนี้รายการของเรานะครับต้องเชิญท่านเข้ามาเพื่อจะพูดคุยกันถึงความสำเร็จและก็บริษัทที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นบริษัทอะไรครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ครับท่านเองประธานผู้ก่อตั้งท่านไม่ได้มาคนเดียวครับท่านมากับคุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรครับท่านเองเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Success More Being จำกัดทั้งสองท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตเรียนถามคุณหมอก่อนนะครับว่าอยากให้คุณหมอเริ่มต้นแนะนำ
ครับ ครับ
นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็ Success More มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ได้ครับด้วยความยินดีครับ ผมนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ครับ
ครับ
ผมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูก
ครับ
เคยทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นเวลา
ครับ
ยี่สิบ ปีโดยรับราชการนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่ทำราชการเนี่ยก็เปิดคลินิกส่วนตัวเป็นคลินิกหูคอจมูกนะครับ
ครับ
แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มาทำคลินิกความสวยความงามนะครับ
ครับ
ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของคลินิกความงาม
ครับ
และสถานนะครับความงามถึง แปด แห่งด้วยกัน
อืมครับ
นะครับ สำหรับในธุรกิจเครือข่ายก็มีประสบการณ์
ครับ
นะครับเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจจนสามารถประสบความสำเร็จนะครับจนได้รับรางวัลขายตรงดีเด่น
ครับ ครับ
ของสมาคมขายตรงไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับนี่คือประวัติสั้นๆของผม
อืม ครับเรียกว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจแล้วก็เดินในแวดวงเรียกว่าในแวดวงขายตรงเนี่ยคุณหมอก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นน้องใหม่ละนะครับตัวคุณหมอเองก็มีประสบการณ์ถึง
ครับ ครับ ผ่านการเรียนรู้ลงมือทำมายาวนานทีเดียวครับอาจารย์ครับสิบหก
สิบหกปีเนาะ
ปีเต็มๆ
ครับผมอยากเรียนถามคุณนพกิจครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างในการที่จะเข้ามาในแวดวงของขายตรงณวันนี้ฮะ
นะครับ
ครับครับผมเองก็เป็นเพื่อนรักกับหมอสิทธวีไม่ได้เป็นหมอ
ครับ ครับ
แต่คนอื่นดูบุคลิกน่าจะเป็นหมอเหมือนกัน
ครับครับ
จริงๆแล้ว background ผมนี่จบสายด้านบริหารธุรกิจนะครับ
อ๋อครับ
จบ เอ็ม บี เอ การเงินจากนิด้า
ครับ
ปริญญาตรีทางด้านการตลาดนะครับก็เป็นนักเรียนทุนของธนาคาร
ครับ ครับ
ประสบการณ์ในหมวกของการบริหารเนี่ยเริ่มตั้งแต่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสินเชื่อของบริษัทเงินทุน
ครับ
และมีโอกาสไปเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทขายตรงอยู่สองบริษัท
ครับ
และสุดท้ายก่อนที่จะมาบริหารที่ ซัคเซสมอร์ ก็เป็นผู้บริหารระดับผู้อำนวยการฝ่ายขาย
ครับ
ของบริษัทเครือข่ายแห่งหนึ่งนะครับ
อืม
ในหมวกของฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยในระหว่างทางผมก็มีโอกาสเป็นวิทยากรฝึกอบรมมาสิบกว่าปี
ครับ อืม
รวมถึงมีโอกาสไปสัมผัสบทบาทของการเป็นนักธุรกิจเครือข่าย
ครับ
อีกร่วมสิบปีเช่นเดียวกันนะครับ
ครับอืมแสดงว่าทั้งสองท่านเองก็เรียกได้ว่า
มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายกันมาก่อนใช่ครับ
คำวอร์ดละผมเรียกว่าโชคโชนต้องใช้คำว่าโชคโชนแสดงว่าความคุ้นเคยดีในแวดวงของการขายตรง
ครับ ครับ
ครับ
นะครับผมอยากไปถามคุณหมอดีกว่านะเมื่อกี้ผมเห็นคุณหมอพูดถึงเรื่องของการเปิดเปิดแปดสาขาธุรกิจความงาม
ครับ ครับ
ต้องยอมรับกันตรงๆว่าณวันนี้เองเนี่ยทุกคนมองถึงธุรกิจความงามเนี่ยก็ก็น่าจะไปได้ดีอยู่แล้ว
ครับจริงๆก็ไปได้ดีมากครับ
โดยเฉพาะการเปิด ใช่ใช่สาขาความงามเนี่ยนะฮะอยากให้คุณหมอเล่านิดนึงว่าทำไมถึงต้องมาเปิด Success More Being วันนี้
ครับการที่ ผมตัดสินใจทำอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเริ่มตั้งแต่การเป็นแพทย์
ครับ ครับ
ผมก็เชื่อว่าอาชีพแพทย์เนี่ยสามารถช่วยเหลือทำให้คนมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
ครับ
การเปิดคลินิกความงามก็สามารถที่จะช่วยทำให้คนมีผิวพรรณที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
สิวฝ้าลดน้อยลงนะครับริ้วรอยตีนกาต่างๆดีขึ้นก็ทำให้สวยขึ้นหล่อขึ้นมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นได้
ครับ ครับ ใช่มีความสุขมีความสุขอ่า
ใช่ครับแต่ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมก็ด้วยความที่ผ่านการเรียนรู้มาเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วค้นพบว่าธุรกิจเครือข่ายมีศักยภาพที่ดีมากในเรื่องของการที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคน
ครับ ครับ
นะครับ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยผมได้มุ่งมั่นทุ่มเทลงมือทำธุรกิจเครือข่ายด้วยความตั้งใจ
ครับ
เข้าร่วมกับบริษัทอินเตอร์มาหลายค่ายด้วยกันครับอาจารย์
อืม ครับ
จนสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือน
ครับ
ในธุรกิจเครือข่ายจากประเทศสหรัฐอเมริกาถึงสามบริษัทด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าเมื่อเราสามารถเติบโตในบริษัทต่างๆเหล่านั้นได้แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราไม่สามารถ ควบคุมความมั่นคงระยะยาวของธุรกิจนั้นได้
อืม
เพราะมันมีปัจจัยอย่างบางหลายอย่างเนี่ยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับอาจารย์
อืม
นะครับจนเกิดแรงบันดาลใจสูงสุด
ครับ
ในการที่จะก่อตั้ง ซัคเซสมอร์ ขึ้นมา
ครับ
เพื่อเอาความรู้นะครับเอาความเข้าใจธุรกิจเนี่ย สามารถช่วยทำให้นักธุรกิจที่เข้ามาร่วมธุรกิจ มีความคิดที่ถูกต้องในการทำธุรกิจ
ครับ
มีความรู้ที่ถูกต้องในการทำธุรกิจ
ครับ
และมีทักษะในการทำธุรกิจที่ถูกต้อง เราก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจเลยสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ
อืม อืม
ของเราได้นะครับ
สถานสถานความงามแปดสาขานี้ก็ยังยังเปิดอยู่
ก็ยังเปิดดำเนินการอยู่ครับใช่ครับยังเปิดดำเนินการอยู่
ยังดำเนินการอยู่อ๋อ ครับเอ่อ
ครับ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จอีกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับ ที่นอกเหนือจากการเอ่อเปิดความงามแล้วเรามาทำขายตรงด้วยนะครับก็เรียกว่า
ใช่ครับเพราะเราได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนมากกว่านะครับ
ครับมีคนบอกว่าเปิดความงามนี่ทำให้คนมีความสุข แต่เวลาเราเปิดขายตรงเราเปิดธุรกิจเนี่ยทำให้คนเขาเรียกว่านอกจากมีความสุขแล้วยังอิ่มเอมนะครับความสุขแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าความยั่งยืนในทางอาชีพด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับสามารถเติมเต็มชีวิตในหลายด้านได้ครับอาจารย์ทั้งในเรื่องของ การมีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นการพัฒนาตนเอง
ครับ
การเติมเต็มชีวิตในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ได้ตามมาคือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นการมีความสุขมีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการอยู่กับครอบครัวหรือบุคคลที่เรารัก
ครับผมอยากถามคุณนพกิจนะฮะในฐานะที่คุณนพกิจเองก็เคยผ่านบริษัทนะครับมามากมายทั้งบริษัททั้งขายตรงด้วยแล้วก็บริษัทที่ไม่ได้ขายตรงด้วย
นะครับ
ครับ
คำถามง่ายๆนะครับข้อแตกต่างนะครับในการบริหารจัดการ ซัคเซสมอร์
ครับ
นะครับกับบริษัททั่วๆไปมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ครับ แน่นอนครับจากประสบการณ์ที่สำเร็จแล้วก็รักษาความสำเร็จไม่ได้จนกระทั่ง เรากลั่นพบว่าถ้าจะเปิดบริษัททั้งทีเนี่ย
ครับ
ต้องมีความแตกต่างในสามจุดหลักๆนะครับจุดแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าองค์ประกอบหัวใจนั่นก็คือเจ้าของกับผู้บริหารเนี่ยต้องเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ อืม
เมื่อ เจ้าของผู้บริหารเป็นคนเดียวกันเนี่ยจะทำให้เข้าใจถึงคำว่าหัวใจผู้ประกอบการ
โอเค
เพราะการที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยและที่สำคัญกว่านั้นเป็นเจ้าของที่คลุกคลีในธุรกิจมาทำให้เราเข้าใจธุรกิจ เคยสวมหมวกนักธุรกิจมาก็เข้าใจนักธุรกิจ
ครับ
ที่สำคัญกว่านั้นคือบริหารเป็นด้วย
ครับ
เมื่อสามสิ่งนี้บรรจบกันรวมอยู่ในตัวคนคนเดียวกันเนี่ยก็สามารถคิดค้นกลยุทธ์ในการสนับสนุนนักธุรกิจให้เติบโตได้ดีนะครับ
อืม
ประเด็นที่สองที่เป็นจุดเด่นนะครับในเรื่องของธุรกิจขายตรงจริงๆแล้วหัวใจของความยั่งยืนเนี่ยอยู่ที่คุณภาพของสินค้า
ครับ ครับ
ดังนั้น ที่ ซัคเซสมอร์ สบายใจตรงที่มีคุณหมอเนี่ยซึ่งเชี่ยวชาญ
ครับ
ในเรื่องของการคัดสรรคุณภาพสินค้า
ครับ
ดูแลตั้งแต่ในเรื่องของวัตถุดิบจนกระทั่งควบคุมขบวนการออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่มั่นใจในคุณภาพแล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะครับจุดที่สามเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อการสอนต่อนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์อยู่ในแวดวงของการศึกษาย่อมทราบดีนะครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตนเอง
ครับ ครับ
แล้วสามารถช่วยกันไปสอนต่อได้
ครับ
ในประเทศเราถ้ามีคนช่วยกันไปสอนต่อสิ่งที่ถูกต้องได้มากเนี่ยประเทศเราก็จะเจริญมากขึ้น
ครับ
ที่นี่เราก็จะจดจ่อในเรื่องของการทำให้คนเข้ามาเรียนรู้ในมุมมองของการเป็นครูเพราะเราจะต้องเรียนรู้ลึกแล้วไปสอนต่อคนอื่น
ครับ
โดยขบวนการที่ตกผลึกมาเนี่ยเป็นขบวนการที่เรียกว่าเรียนเสร็จฝึกฝนฝึกฝนเสร็จประยุกต์ใช้ประยุกต์ใช้เสร็จทำตัวเป็นแบบอย่าง
อืม
แล้วค่อยไปสอนต่อนะครับนี่คือความแตกต่างที่เราใช้ในการขับเคลื่อน
อืม
ซัคเซสมอร์ นะครับ
ครับแสดงว่าในหลายๆบริษัทที่บางครั้งเองเนี่ยผู้บริหารกับเจ้าของเป็นคนละคนกันเนี่ยบางครั้งความเข้าถึงทีมงานหรือว่าความเข้าถึงในทางธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงจะไม่เหมือนกับคนที่เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นเจ้าของด้วย
ถูกต้องครับเพราะว่าค่านิยมจะแตกต่างกันนะครับ
อืม ครับ
เจ้าของมีค่านิยม เน้นในเรื่องของการทำให้ธุรกิจเติบโตมั่นคงระยะยาว
ครับ
แต่ว่าถ้ามาเป็นมืออาชีพเนี่ยสิ่งที่มืออาชีพคิดสิ่งแรกก็คือทำยอดขายให้โตเร็วๆ
ครับ
เพื่อที่จะได้รางวัลที่มากขึ้น
ครับ
โดยอาจไม่สามารถ balance ระยะสั้นกับระยะยาวให้ลงตัว
ครับ
นี่คือความแตกต่างนะครับครับ
อืม เรียกได้ว่าอันนี้ก็ครบสูตรนะ
ครับ
มีทั้งคุณหมอด้วยที่จะเลือกคัดสรรผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับ
ที่ดีที่มีคุณภาพ
ใช่มีทั้งผู้บริหารมืออาชีพนะครับผ่านทั้งมืออาชีพด้วยนะครับแล้วก็เป็นทั้งเขาเรียกว่าหุ้นส่วนด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็เลยทำให้องค์ประกอบครบ
ใช่ครับอาจารย์
ครับ
นะน่าสนใจผมอยากถามคุณนพกิจต่อนะครับในฐานะที่คุณนพกิจเองเนี่ยกลุ่มมองเห็นของการเป็นผู้บริหารจากนี้ไปฮะกลยุทธ์ที่สำคัญที่จะใช้ในการขับเคลื่อนซัคเซสมอร์
ครับ ครับ
เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับเราใช้สี่กลยุทธ์หลักด้วยกันนะครับกลยุทธ์ที่หนึ่งเรียกว่ากลยุทธ์การสร้างนะครับกลยุทธ์ที่สองกลยุทธ์ขยาย
ครับ ครับ ครับ
กลยุทธ์ที่สามกลยุทธ์การพัฒนา
ครับ
และสี่เป็นกลยุทธ์เรื่องการสนับสนุนครับ
ครับ
มาดูขยายความกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับได้ครับ
การสร้างในที่นี้ มุ่งเน้นการสร้างแบรนด์ ซัคเซสมอร์
ครับ
เพื่อให้เป็นแบรนด์เครือข่ายความสุขของคนอย่างแท้จริง
ครับ
คำว่าเครือข่ายในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเครือข่ายในเชิงธุรกิจ
ครับ
แต่หมายความถึงว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาสัมผัสกับ ซัคเซสมอร์ เนี่ยก็จะมีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น
ครับ
จากความรู้ที่ได้ศึกษาจากระบบของ ซัคเซสมอร์
ครับ
นะครับนอกจากนั้นยังมีเป้าหมายการสร้างแบรนด์ ซัคเซสมอร์ ทุกวิถีทาง
ครับ
ให้เป็นแบรนด์ที่อยู่ใน Top of Mind อันดับ ห้า ของคนไทยในอุตสาหกรรมเครือข่ายภายในปีหน้า
อือฮึ
นี่เป็นสิ่งที่เราจะมุ่งเน้นเรื่องแรกนะครับเรื่องของการสร้างแบรนด์เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการขยาย
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะมีการขยายสาขาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการบริการทั่วภูมิภาคในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเปิดมาแค่สองเดือนเนี่ยเราก็มีสาขาที่กรุงเทพแล้วก็ที่หาดใหญ่
ครับ ครับ อันนี้สาขาที่ไหนฮะ
ที่
อันนี้
ขอโทษครับ
หาดใหญ่
ที่หาดใหญ่ครับ
อ๋อก็ใหญ่โตนะฮะ
ก็จะเป็น
ที่ขนาดหาดใหญ่ยังใหญ่โต
สองคูหาแบบสี่ชั้นเรียกว่าเป็นสาขาแบบจัดเต็ม
ครับ
เป็นทั้ง Service Center แล้วก็เป็น Training Center ไปในตัว
ครับโอเค
นะครับ ครับ
อันที่สามครับ ขยายแล้วตอนนี้ก็
ขยายเสร็จปั๊บก็ขยายเรื่องสินค้าให้หลากหลาย
ครับ ครับ
รองรับฐานผู้บริโภคที่มากด้วยนะครับ
ครับอืม
จากนั้นกลยุทธ์การพัฒนา
ครับ
ที่เราจะใช้การพัฒนาโดยเป็น ซัคเซสมอร์ Leadership Academy
ครับ
เพื่อทำให้คนสามารถเป็นคนที่เก่งงานนะครับเก่งคนเก่งคิดแล้วก็เก่งดำรงชีวิตถ้าคนคนหนึ่งสามารถเก่งสี่เรื่องนี้เนี่ยถือว่าชีวิตประสบความสำเร็จละนะครับนี่คือเรื่องของการพัฒนานะครับ
ครับ
จากนั้นเป็นเรื่องกลยุทธ์การสนับสนุน
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของ Event Marketing ที่เราจะจัดงาน Expo ต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าให้ลูกค้ามีโอกาสสัมผัสมีประสบการณ์เรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์โอกาสทางธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนด้าน Event Marketing นอกจากนั้นก็ยังสนับสนุนในเรื่องของการตลาดเชิงออนไลน์
ครับ
มีระบบการสมัครการซื้อการขายผ่านระบบหน้าจอเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้ากลุ่มที่ชอบในตลาดออนไลน์โดยเฉพาะนะครับจากนั้นก็สนับสนุนในส่วนของโปรโมชั่นที่ออกมาแล้วโดนๆทำให้คนอยากจะเข้าร่วมและมีพลังในการติดตามนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นที่เชิญชวนนักธุรกิจของเราไปหาประสบการณ์ท่องเที่ยวต่างประเทศ
อือฮึ
ที่ประเทศเกาหลีที่รัสเซียและปีต่อๆไปก็มีท่องเรือเมดิเตอร์เรเนียนไปแอฟริกาใต้ไปสวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึ อืมเรียกได้ว่าเอ่อสี่กลยุทธ์สร้างขยายพัฒนาแล้วก็สนับสนุน
ครับ
ครับ
ครับใช่ครับ
นะ เรียกว่าครอบคลุมทุกด้านแล้วนะถ้าเกิดว่ามองแล้วเนี่ยก็เรียกว่าความพร้อมนะครับแล้วก็สาขาณวันนี้เองมีกี่สาขาแล้วฮะที่เปิดหาดใหญ่กรุงเทพ
ใช่ครับ ครับ ครับมีสองสาขานะครับ
ครับ ก็คือที่หาดใหญ่กับกรุงเทพ
ใช่ครับเพียงแค่สองเดือนก็สองสาขาละ
อ๋อ ครับ ครับก็ถือว่าเป็นการขยายที่รวดเร็วนะฮะเดือนละสาขาผมอยากย้อนถามคุณหมอบ้าง
นะครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ
นะครับอยากย้อนถามคุณหมอแน่นอนที่สุดเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการขยายการพัฒนาการสนับสนุน
ครับ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสนับสนุนนอกจากมีการโปรแกรมเที่ยวแล้วเนี่ยอยากเรียนคุณหมอถามคุณหมอเรื่องของแนวหรือแผนการจ่าย
ครับ
โบนัสนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเองต้องมีคำถามแน่นอนใช่ครับ
ใช่ครับ ในเรื่องของการจ่ายผลตอบแทนเนี่ย
ครับ
ผมได้พยายามคิด ว่ารูปแบบแผนอย่างไรถึงจะทำให้นักธุรกิจเข้ามาทำธุรกิจโดยเริ่มต้นได้ง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยสามารถ
ครับ
ทำธุรกิจได้ ประสบความสำเร็จตามลำดับ
ครับ
และที่สำคัญเมื่อประสบความสำเร็จแล้วได้ความมั่นคงระยะยาวจากธุรกิจ
ครับ
จึงออกแบบแผนออกมาเป็น Cycle Bonus Matching ซึ่งเป็นแผนนวัตกรรมใหม่ของโลกในปัจจุบันนี้
ครับ อือฮึ
ทำให้นักธุรกิจเนี่ยเข้ามาร่วมได้อย่างง่ายๆ สามารถรับรายได้นะครับและสุดท้ายมีความมั่นคงระยะยาวเกิดขึ้น
อือฮึ
นะครับสำหรับในเรื่องของ สินค้านะครับก็อยากจะ
ครับ
บอกตรงนี้ว่าด้วยความที่เราต้องการทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงระยะยาว
ครับ
นะเราก็มุ่งเน้นว่าเราจะต้องมีสินค้าให้ครบ หลายๆกลุ่มด้วยกันเพื่อรองรับความหลากหลาย
ครับ อือฮึ
ทำให้เราสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง
อือฮึ
นะครับโดยสินค้าในกลุ่มแรกเราจะเป็นสินค้า ใช้สอยทั่วๆไปใช้สอยส่วนตัวทั่วไปที่เราเรียก
ครับ
personal care
โอเค
นะฮะเราก็จะมีนะครับพวกยาสีฟันโรลออนต่างๆนะครับครีมอาบน้ำแชมพูอะไรต่างๆซึ่งจะมีเติมเข้ามามากขึ้นในอนาคต
ครับ ครับ ครับ
กลุ่มที่สองก็เป็นสินค้าที่ใช้ในบ้าน
อือฮึ
เช่นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานอะไรต่างๆสินค้ากลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ทำให้คนตัดสินใจนะครับเปลี่ยนที่ซื้อสินค้ามาซื้อสินค้ากับ ซัคเซสมอร์ ได้ง่ายขึ้นนะครับสินค้าในกลุ่มถัดไปก็จะเป็นสินค้าที่ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น
ครับ อือฮึ
ป้องกันโรคภัยต่างๆที่มีโอกาสตามมานั่นก็คือกลุ่มสินค้าที่เกี่ยวกับ อาหารเสริม
ครับ
ซึ่งเราก็ตั้งชื่อกลุ่มว่านะครับ Nutrinal
โอเค
นะทำให้คนรับรู้แบรนด์ของเรามากขึ้น
อือฮึ
กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าเกี่ยวกับ Skin and Cosmetic
อือฮึ
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยอยากจะมีผิวพรรณที่ดีขึ้นสดใสหน้าตาเต่งตึงขึ้นนะครับริ้วรอยต่างๆลดน้อยลง
ครับ อือฮึ
นะครับเราก็จะมีชุดสีสันนะครับเติมเข้ามาในอนาคตและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ห้าที่ที่เราจะมีนั่นก็คือกลุ่มเพิ่มผลิตผลทางด้านการเกษตร
อือฮึ
ก็จะทำให้เราเข้าถึงรากฐานของสังคมไทยได้
อือฮึ
ในการที่จะเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าแล้วมาซื้อสินค้าในช็อปของ ซัคเซสมอร์ ในอนาคตซึ่งเราจะมีสาขาทั่วทั้งประเทศในอนาคตนะครับ
อืมเรียกได้ว่าเอ่อแผนการจ่ายโบนัสก็เป็นแบบใหม่
ใช่ครับเป็นแบบใหม่
ย้ำอีกทีฮะชื่ออะไรนะ Cycle
Cycle Bonus Matching
Cycle Bonus Matching
ใช่ครับเป็นนวัตกรรม ของแผนแนวใหม่ของโลก
โอเคครับ แล้ว Product ก็มีครอบคลุมทั้ง
ปัจจุบันนี้ครับ
สี่ ด้านเนาะใช้สอยทั่วไป
ครับ
พูดถึง Product เนี่ยใช้สอยทั่วไปในบ้านสุขภาพ
ครับ
skin เนี่ยอันนี้ก็เป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป
ครับ ใช้แล้วหมดไป
ลูกค้าก็ต้องกลับมาซื้ออีก
กลับมาซื้อซ้ำ
ไม่มีความยั่งยืนละเอาไม่มีหมายความไม่ต้องใช้อะไรที่มันยาวนานอะไรนะที่บางทีแบบไม่มีการ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เปลี่ยนแปลง
ครับ
หมายถึงเราคนขายถ้าเกิดว่าใช้แล้วหมดไปเราก็ happy นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกค้าก็จะกลับมาซื้ออีก
ก็จะกลับมาซื้ออีกแล้วถ้าเรามีสาขาบริการอยู่ในแต่ละจังหวัด
ใช่ ครับ
ทำให้คนสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าหยิบใส่ตะกร้าแล้วก็
ครับ
มาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
ครับ ก็ทำให้ง่ายขึ้นในการเข้าถึง
ใช่ครับ
ผมอยากเรียนถามคุณนพกิจบ้างนะครับการเข้าเป็นสมาชิกแล้วก็การรับรายได้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับของ ซัคเซสมอร์ เนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง
ครับการเข้าเป็นสมาชิกของ ซัคเซสมอร์ นี่ถือว่าง่ายมากเลย เพียงแค่มีเงินสามร้อยบาทเนี่ยก็เริ่มต้นเข้ามาเป็นสมาชิกได้ชุดคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ
ครับ
ได้รับประกันอุบัติเหตุวงเงิน หนึ่งแสน บาทจากบริษัททิพยประกันภัยนะครับนอกจากนั้นยังได้สิทธิ์ในการเข้ามาเรียนรู้หลักสูตรสัมมนาดีๆจากบริษัท
ครับ ครับ
ซัคเซสมอร์นะครับจากนั้นเมื่อเราซื้อกินซื้อใช้หรือขายบางส่วนจนสะสมยอดได้ครบ
ครับ
สามพัน บาทเท่านั้นเนี่ย
อืม
ก็สามารถรับรายได้ตามแผนครบทุกข้อของบริษัทละนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราเก่งกว่านั้นขยันกว่านั้นขายจนสะสมได้ยอดประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย
ครับ
ก็มีสิทธิ์รับรายได้เต็มแม็กทุกข้อของ ซัคเซสมอร์นะครับที่ง่ายกว่านั้นก็คือในแต่ละเดือนที่ทำผลงานเพื่อรับคอมมิชชั่นหลักหมื่นหลักแสนจาก
ครับ
ซัคเซสมอร์ เนี่ยเพียงแค่รักษายอด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองก็มีสิทธิ์รับรายได้ตามที่ผมได้พูดคุยไปนะครับเปิดมาสองเดือนเนี่ย
อืม
มีนักธุรกิจที่สามารถรับรายได้หลักหมื่นขึ้นไปอยู่ ยี่สิบสาม ท่านนะครับและรับหลักแสนขึ้นไปอยู่สามท่าน
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นแผนที่เข้าง่ายแล้วก็ทำง่ายเพราะเรามีระบบการพัฒนาความรู้เพื่อให้ลงมือทำที่เกิดผลลัพธ์ได้อย่างแท้จริงนะครับ
อืมพูดถึงก็ก็เวลาสั้นๆนี้เอ่อได้รายได้นี้ถ้าเป็นหลักแสนนี่ก็ถือว่าสั้นมากนะฮะในช่วงเวลาแค่
ครับ ใช่ครับ ครับ
สองสามเดือนที่ผ่านนะ
ครับ
ครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
ผมอยากเรียนถามคุณหมอดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเรามองแล้วเนี่ยนะอ่าณวันนี้เองเราพูดถึงตัวบ่งชี้
ครับ อ่า
ในเรื่องของความสำเร็จนะฮะว่าธุรกิจนะว่าทำธุรกิจเอ่อ successmore แล้วเนี่ยเอ่อจะสำเร็จแล้วก็มีความยั่งยืนอย่างไร
ครับ
นะฮะ
คือการที่จะทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงระยะยาว จนทำให้นักธุรกิจเข้ามาร่วมธุรกิจแล้ว
ครับ
สามารถส่งต่อความสำเร็จได้นั้นเนี่ย
ครับ
ผมผมมองมองเห็นว่าในเรื่องของสินค้าเนี่ยต้องเกิดผู้บริโภคซ้ำจริง ๆ หรือว่ามีคนที่รักสินค้าและราคาต้องไม่สูงเกินไป
ครับ ครับ อืม
ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าได้ ก็จะทำให้เราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้
ครับ ครับ
นะครับอย่างแท้จริง
อืม
นะครับนี่คือความมั่นคงข้อแรก
ครับ
สำหรับความมั่นคงข้อถัดมาเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่เราต้องมีกฎจรรยาบรรณที่เข้ม
ครับ
นะฮะทำให้นักธุรกิจที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจเนี่ยอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน
ครับ
มาตรฐานเดียวกันไม่มี
ครับ
double standard หรือ สอง มาตรฐานเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็จะทำให้นักธุรกิจ มีความ อยู่ร่วมกันนะครับได้อย่าง มีวินัยนะครับตามกรอบความมั่นคงของบริษัท
ครับ
ในเรื่องถัดมาที่เป็นเรื่องของการที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมั่นคงก็คือในเรื่องของการที่เรามี ซัคเซสมอร์ Leadership Academy
ครับ
ทำให้เราได้มีโอกาสช่วยเหลือคนคนหนึ่งซึ่งไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจมาก่อน ค่อยๆเปลี่ยนความคิดนะครับ ที่ถูกต้อง เรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องได้ทักษะนะครับโดยความรู้ความเข้าใจจากเรา
ครับ
สุดท้ายเขาเป็นนักธุรกิจที่ยกระดับ และสามารถประสบความสำเร็จ ตรงนี้ก็เป็นความมั่นคงยั่งยืนของ ซัคเซสมอร์ ของเรา แล้วที่สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี
ครับ
ซึ่งแน่ชัดครับว่าผมมีเจตนาเจตนารมณ์แน่วแน่ในการที่จะทำให้นักธุรกิจเข้ามาร่วมทำธุรกิจอยู่บนวัฒนธรรมเดียวกัน มีค่านิยมที่ตรงกัน
ครับ
มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ มีความยุติธรรมแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับและเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และพัฒนาตนเอง
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวความมั่นคงของธุรกิจ ซัคเซสมอร์ ในระยะยาวทั้งสิ้นเลยครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเองถ้าเรามองในเรื่องของวันนี้เป็นวันวันเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ใช่ครับเป็นครั้งแรก
คุณหมอก็จะมองว่าอ่าคุณหมออาจจะมองว่านี่คือความมั่นคงขององค์กร
ครับ
นะครับว่าแนวโน้มการสร้างวัฒนธรรมองค์กรบ้างการสร้างความยั่งยืนบ้างนะครับหรือการสร้างการมีเขาเรียกว่ารับผิดชอบต่อสังคมบ้างพวกนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าความยั่งยืนผมอยากถามนิดหนึ่งถ้าเรามองไปข้างหน้า
ครับ ใช่ครับ ครับ
สิบปีข้างหน้าจากนี้ไปนะครับ คุณหมอเนี่ยมองเห็นบริษัท ซัคเซสมอร์ เนี่ยนะก็จะเป็นบริษัทในรูปแบบไหน
ครับ ครับผมมองเห็นว่าในสิบปีข้างหน้าด้วยความตั้งใจของเรานะครับ
ครับ
ผมเห็น ซัคเซสมอร์ เนี่ยเป็นบริษัทในเชิงของยอดขายเนี่ย
ครับ
มียอดธุรกิจเนี่ยเป็น top five
ครับ
นะครับของประเทศไทย
ครับ
ในอุตสาหกรรมเครือข่าย
อืม
แล้วเราก็มองว่านะฮะเราเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดแบรนด์หนึ่ง
อืม
นะฮะในประเทศไทยแล้วก็ในในใน เอ อี ซี ของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเห็นผู้คนเนี่ย หลากหลายแสนคนที่มีความสุขจากการที่ได้เข้ามาทำธุรกิจ ซัคเซสมอร์ จนสามารถยกระดับและในท้ายที่สุดสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นในอีกสิบปีข้างหน้า
อืม ครับ
นะครับ
เรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
ผมอยากเรียนถามคุณนพกิจดีกว่า
ครับ
นะครับว่าณวันนี้เองเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงนโยบายการเจริญเติบโตเราพูดถึงนโยบายความมั่นคงนะครับเราพูดถึงนโยบาย ของการทำการตลาดการวางกลยุทธ์ถ้าเรามองกลับย้อนกลับไปในเรื่องของการคืนสู่สังคมบ้างนะครับคุณนพกิจเองเนี่ยอยากให้คุณนพกิจเล่าเกี่ยวกับเรื่องของโครงการหรือว่านโยบายนะครับของ
ครับ ครับ
ซัคเซสมอร์ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมหรือคืนหรือช่วยสังคมเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับครับแน่นอนครับในส่วนของนโยบายคืนสู่สังคมเนี่ยผมกับคุณหมอก็เติบโตมาจากครอบครัวที่ยากจน
ครับ
เมื่อเราแข็งแรงขึ้นจากการประกอบสัมมาชีพและการพัฒนาตน
ครับ
จนสามารถตั้งบริษัทได้เนี่ย
ครับ
นโยบายในการช่วยเหลือสังคมก็เป็นนโยบายอันดับต้นๆที่ให้ความสำคัญนะครับดังนั้นหน่วยสังคมที่ถือว่ายากลำบากในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นสังคมของคนพิการคนชราเด็กกำพร้า
ครับ ครับ
หรือโรงเรียนที่ขาดปัจจัยสำคัญสำหรับการเรียนรู้ของเด็กๆรวมถึงบางชุมชนที่ห่างไกล
ครับ ครับ
เรื่องของการรักษาโรคภัย
ครับ
ซึ่งคุณหมอก็มีประสบการณ์ในการทำโครงการเกี่ยวกับแพทย์อาสาอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะเจียดงบประมาณไปช่วยเหลือตามลำดับสำหรับหน่วยสังคมนี้ตั้งแต่กลางปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
ครับ อืมแสดงว่าเราก็เริ่มเปิดบริษัทมาก็เริ่มคำนึงถึงสังคมเรียบร้อย
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ครับ
ครับถ้าสมมติเกิดว่าเรามองนะฮะคนที่จะเข้ามาในแวดวงการเป็นนักธุรกิจของ
ครับ ครับ
ซัคเซสมอร์ เนี่ย ควรจะเป็นคนกลุ่มไหนฮะ
ครับ
ควรจะเป็นคนกลุ่มไหนเป็นพนักงานธนาคารเป็นข้าราชการเหมือนคุณหมอหรือว่าควรจะเป็นคนกลุ่มไหนที่ควรจะเดินเข้ามาในแวดวงของการเป็นนักธุรกิจ
จริงๆก็ได้ทุกกลุ่มครับ
ครับ
สิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ย จากแรงบันดาลใจในการก่อตั้ง ซัคเซสมอร์
ครับ
ผมเห็นตัวอย่างของคนที่เคยเข้ามาร่วมทำธุรกิจจากบริษัทหนึ่งแล้วก็
ครับ
สุดท้ายอยู่ไม่ได้ต้องย้ายบริษัทไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ซัคเซสมอร์ เราอยู่เพื่อคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับที่
ครับ
สุดท้ายเมื่อเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจไม่สามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จได้จากสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้วันนี้ด้วยความรู้ความเข้าใจนะครับในธุรกิจเครือข่ายตลอด
ครับ
สิบหก ปีที่ผ่านมา
ครับท้ายที่สุด
และมันเป็นแรงบันดาลใจของผมในการที่จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยได้ได้บริษัทที่มั่นคง
ครับ
แล้วเขาสามารถส่งต่อความสำเร็จ ได้จริงๆ
ครับแหมเสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดหนึ่งท้ายที่สุดครับอยากให้ทั้งสองท่านเองฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับ ผมมั่นใจว่า คนในประเทศเรา ทุกคนมีศักยภาพที่ดีกว่านี้ได้หมด
ครับ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ
ครับ
บรรลุความสำเร็จได้เพราะองค์ประกอบไม่ครบ
ครับ
ที่นี่เราก็จะเน้นให้เป็นคนมีพลังมีการเรียนรู้และสามารถลงมือปฏิบัติได้จริง
ครับ ครับ
วันนี้ถ้ามีโอกาสฟังข่าวสาร ซัคเซสมอร์ นะครับ
ครับ
ถ้าแนวคิดตรงกันก็อยากให้เชิญชวนเข้ามาคุยกันเพื่อบางทีมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ทำให้สังคมดีขึ้นร่วมกัน
ได้ครับ ครับเชิญ
ครับ
ครับ
คุณหมอครับ
สำหรับผมผมก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมตรงนี้ครับว่า
ครับ
โอกาสของ ซัคเซสมอร์ เนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความเข้าใจของธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ยผมมั่นใจว่าคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจแม้ว่าท่านจะมีประสบการณ์มาก่อนหรืออาจจะไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ครับ ครับ ครับ
เมื่อท่านเข้ามาท่านจะอยู่ในบริษัทที่ถูกต้อง
ครับ
นั่นก็คือท่านจะได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ
ครับ
นะครับความรู้ใหม่ๆแล้วก็ทักษะต่างๆที่เรามีระบบการฝึกอบรม
ครับ ครับ
จาก ซัคเซสมอร์ Academy ทำให้ทุกท่านเข้ามาแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จและแน่นอนที่สุดเมื่อท่านประสบความสำเร็จแล้วได้ความมั่นคงระยะยาวกับธุรกิจ
ครับ
ซัคเซสมอร์ ด้วยครับ
ครับรายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ครับประธานผู้ก่อตั้งแล้วก็คุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ซัคเซสมอร์ Being จำกัดต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับ